เฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่นักร้อง ครับเพื่อนๆกลับมาพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งครับ
เดี๋ยวสิอีกกล้องหนึ่งสิ อีกกล้องหนึ่งก่อนนะกล้องข้างหลัง
ครบยังครับ โทษนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับ
พี่แมนไม่ถ่ายด้วยเลยไม่ถ่ายหรอ
นี้อ่ะพี่หวานเอาพี่หวานไหน
ไปแล้ว
เข้าเลยครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม ขอขอหนึ่งช็อตนะคะ ขอรวมหมดเลยนะคะ
มาด้วยนะครับ
แป๊บนึงอ่ะเสร็จแล้ว หนึ่งซองวะ หนึ่งซอง
อ่ะ สองอ่ะเพื่อนอีก
ต้องเย่ไหมต้องเย่ไหมไม่ต้อง
ปล่อยพระปล่อยพระ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะเราก็ต้องใส่บาตรเดี๋ยวต้องใส่ย่ามใช่ไหมต้องใส่
พี่ซี
ปอ กลับยังไง กลับยังไงพี่ปอกลับยังไง ค้าง
เอาเหรอ
เออ เจ็ดโมงเช้า
เดี๋ยวต้องดูส่งให้เสร็จ
จะจ่ายต่างๆนานา
ไม่ไม่ก็เอา
ทำให้นานอยู่แล้วแหละ
ยังไงก็กินแล้ว เดี๋ยวโทรหาท่านว่าถามเสร็จมา
ทำไมอ่ะ เป็นหนี้อ่ะ
ชนะเกมชนะเกม
น่ามีแผนไปกินอะไรที่ไหน
ร้านเดิมเหรอโอเคเดี๋ยว
ค่ะเจ๊ไปนะ
ไก่ไข่ไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ค่ะเชิญค่ะ เอานี่พี่หยานพี่หยาน
เราต้องคอยบ้าง
ได้แล้วออกด้วยนะครับ
สวยเหรอ นี่ตีนนางงามเนี่ย โอเค
มีใครให้กล้องใหญ่ด้วยนะครับ
เป็นกล้องส่วนตัว
นะครับขยับ
ไหวไหมครับ
ตรงนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งครับ โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ให้อีกสักสิบนาทีนะคะเร่งมือให้พี่ด้วยนะจัดเป็นกลุ่มอะไรเลยนะ
ก็คือสองคนก่อนไหนอ่ะ
เบียร์ไง เอาเอาถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยใครถ่ายไหมคะ รีบเลยค่ะรีบเลยค่ะตั้งกล้องเลยนะคะรีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ ตั้งกล้องเลยนะคะรีบถ่ายเลยค่ะ เอายางเอายาง